กรี๊ดเลย คิมเบอร์ลี่แหวกอกเที่ยวทะเลแซบระเบิดพี่หมากเห็นยัง เป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมัน มีชื่อเสียงจากผลงานการแสดงทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามสำหรับคิมเบอร์ลี แอน เทียมศิริ โดยล่าสุดเธอได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลจังหวัดภูเก็ต ซึ่งในอินสตาแกรมคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพของตัวเองให้แฟนคลับได้ชมกัน พร้อมแคปชั่นว่า Sailing to Paradise โดยในภาพเซตนี้สาวคิมนั้นอยู่ในลุคสวมบราสีม่วง พร้อมทั้งมีเสื้อคลุมปกปิดความเซ็กซี่หน่อยๆ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนุ้งม่วงคนงามมาแล้ว พริกเผ็ดสวยแผดเผาเอาใจไปเลย น่ารักสวยเซ็กซี่เบาๆ น่ารักสดใสมากๆค่ะ ว้าว นุ้งม่วงของชาวเรา สวยแซ่บซีดชุดไหนก็สวยมาก